ครับก็ขอสวัสดี พี่ๆนะครับที่ชอบสะสมวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญเจ้าสัวนะครับพันล้าน อ่าจัดสร้างโดยพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับพศสองห้าหกสี่นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ได้เช่าบูชามาหนึ่งเหรียญนะครับในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับสวยมากคมชัดนะครับ ครับ เหรียญสวยมากนะครับ นะครับข้างหลังเป็นยันนะครับ ซึ่งตอกได้นูนสวยมาก นะครับ อันนี้ก็ได้เช่าบูชามาเก็บสะสมไว้นะครับ ไม่ได้เก็บมากมายนะครับสะสมเหรียญสองเหรียญ นะครับเกจิดังๆ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่รับชมและติดตามด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีพระอะไรมา ก็จะมาลงให้ชมกันต่อนะครับ